คิดถึงวันเก่าเคยยืนเฝ้าหลังครัวล้างจานใช้ห้องอาหารเป็นสถานฝึกสู้ความเศร้า ฝึกความอดทนเรียนรู้ผู้คนเรื่องราวจากค่ำจนเช้า ดังเข้า โรงเรียนท
โอุเค
กวันโรงเรียนล้างจานปั้นใจ ให้สู้และซื่อ ไม่มีหนังสือ
ปีสถิติ
รับรอให้เป็นหลักฐานบนทางดิ้นรนมีความจมให้เป็นการบ้านใบรับประกาศไม่มีอวดใครดอกสาว
สุดยอด
พบรักมาเฝ้า สมัครเข้า โรงเรียนหัวใจ ถูกเกมข้อใด ยกเว้นให้ได้หรือเปล่า รายใบ ประกาศยาตสิทธิ์ให้พี่ชนะเฝ้า ถ้าอยากหนีเจ้าบ่าวเป็นศิษย์เก่า โรงเรียนล้างจาน
สุดยอด